คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 23 คำฟ้องนั่นชวนรำคาญมากกว่าอย่างอื่น ทาริกาพูดฉอดฉอด เวลาผ่านมาจนใกล้อายุ 30 เต็มที แต่ทาริกาไม่ได้เติบโตในด้านวุฒิภาวะสมวัยเอาเสียเลย ทรงศรีมองน้องสาวนิ่งๆสักพัก แล้วเอ่ยออกมาหน้าตาเฉยเป็นอันมากมันจะเป็นอะไรไปเล่า เด็กมันไม่ได้ทำอะไรลับๆล่อๆ อ๋อ พี่ศรีเข้าข้างมัน ไม่ได้เข้าข้าง แล้วนี่เมื่อไหร่จะเลิกเรียกจิกหัวมันๆกันสักที เธอนี่ก็ไรเลย เวลาผ่านมาก็ไม่ได้ขัดเกลาใจเธอให้มองปิยะในแง่ดีขึ้นมาบ้าง ที่ทาได้เห็นมันไม่งามนะคะ ทาพี่ถือว่าเด็กยังบริสุทธิ์ แล้วเด็กก็เป็นเพื่อนกันอีกด้วย อย่าคิดลากไปในทางอกุศลสิหัวก็ยังไม่ทันงอก หรือจะให้เด็กมันถอนผมดำออกทิ้งซะบ้าง พี่ศรีตามใจนะ ทาเตือนแล้วไม่อยากให้งามหน้า เผื่อว่านางปิย่ามันจะใจง่าย พี่คิดว่าไม่นะ นางปิย่าของเธอน่ะ พี่อบรมมาดี คงจะไม่ไพล่ไปใจง่ายเหมือนเธอเป็นอันขาด หากจะพูดกันใหม่ว่าระวังเรื่องใจง่าย น่าจะเป็นนางทิพย์ลูกเธอมากกว่า ทาริกาคอแข็ง อย่าเรียกหนูทิพย์แบบนั้นสิคะพี่บอกเธอมาเสมอ ทรงศรีทอดเสียงช้าๆเยือกเย็น แววตาแน่วแน่ ถ้าเธอทำอย่างไรกับปิย่า เธอจะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับคืนไป พี่ยอมไม่ได้เข้าใจไหม พี่จะไม่ยอมให้ปิย่าถูกร้าวราน เราต่างคนต่างอยู่เถิด ไม่ก้าวก่ายกันได้ไหม ทุกวันนี้พี่สวดมนต์ภาวนาแทบจะไม่ได้ติดต่อกัน เพราะเธอ เพราะลูกสาวของเธอหาใช่เหตุอื่น จะว่าขัดขวางหนทางสู่สวรรค์ของพี่ศรีหรือคะ ใช่ จะจำเอาไว้ว่าพี่ศรีอยากจะไปสวรรค์ พร้อมกับความคิดอย่างหนึ่งแวบเข้ามา แต่ทรงศรีจะเฉลียวใจสักนิดก็หาไม่ ยังเป็นๆอยู่ไม่น่าโหยหาถึงสวรรค์ เอาละค่ะ ทาไปดีกว่า มาเรียนให้ทราบ เดี๋ยวเผื่อไปรู้เอง จะมากระแทกใส่กันได้ว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่สอดส่อง ทา นี่ไม่ใช่ประเทศไทย เด็กๆมาเติบโตที่นี่ ธรรมเนียมจับไม้จับมือกันนั้นเราไปห้ามห่วงไม่ได้ ถ้าปิย่ายอมให้กอดจูบสิ ค่อยน่าเอามารายงาน แล้วเกิดอาการวิตกจริต และพี่ไม่เชื่อว่าปิย่าจะยอมแบบนั้น ในเมื่อพี่บอกแล้วว่าไม่ได้ละเลยเรื่องการอบรมปิย่า พี่ก็สอนแกเสมอว่าปิย่ายังเป็นผู้หญิงคนไทย ทาริกาเดินพ้นออกมาเสียก่อน หล่อนเดินไปตามทางเดินยาวๆของตัวบ้านชั้นบน บ้านหลังที่หล่อนรักเป็นอันมาก บ้านที่สุธากระซิบบอกว่าเขาซื้อมาเพื่อหล่อน ไม่ใช่เพื่อทรงศรี ยามลับตาทรงศรี สุธาก็จะหวานชิดสนิทแนบแน่นกับหล่อน และเขาบอกเสมอๆว่าหล่อนเป็นเจ้าของบ้านฝ่ายหญิงตัวจริง สวรรค์สำหรับทรงศรีอย่างนั้นหรือ หากทรงศรีไปสวรรค์เสียได้ หล่อนก็จะได้ครอบครองบ้านหลังนี้อย่างแท้จริง หล่อนจึงปรึกษาเรื่องนี้กับสุธาในคืนที่มาถึง ลับหูลับตาของทรงศรีอีกตามเคย และคนที่รู้ๆในความสัมพันธ์ของหล่อนกับเขา ก็ไม่มีหน้าไหนกล้ารายงานสักคน คงจะกลัวทรงศรีสะเทือนใจนั่นเอง จะให้จัดการทรงศรีอย่างนั้นหรือ สุธากระซิบถาม อยู่ก็เหมือนมารของเรานะคะ เขาก็ยังแยงแยงแต่ทาริกานั้นใจเด็ดนัก หล่อนกอดเขาเอาไว้ในวงแขน กระซิบบอกเขาให้รู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่จะกระทำนั้นเป็นเรื่องอันสมควร ถ้าคุณพี่กลัวทาทำเองค่ะ จะทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุในบ้าน ในบ้านนี้ด้วยหรือ ที่ไหนจะเหมาะไปมากกว่านี้อีกล่ะคะ ทา พี่เป็นห่วงทานะ ทารู้ค่ะ ทาทำเพื่อเราขจัดมารร้ายออกไป ทาขมขื่นนะคะ ที่จะต้องหลบหลบซ่อนๆ แล้วไหนจะเรื่องลูกของทา ทาไม่อาจจะปกป้องแกได้เต็มที่เลย จะเอาให้ถึงตายไหม ทาบอกไม่ได้ อุบัติเหตุแค่นั้นนะ ทา อย่าให้ถึงกับจบชีวิตกันเลย พี่รักทา พี่ไม่ต้องการเสียทาไป เขาเวียนจูบหล่อนทั่วดวงหน้า แล้วรสชาติของการเสพสมก็ดำเนินไปอย่างเร่าร้อนรุนแรง รสชาติที่ได้ตกหายไปจากชีวิตของทรงศรีเสียนานแล้ว โดยที่เธอก็ไม่เคยติดตามทวงถามหาอีกเลย เอาใจช่วยทาด้วยแล้วกันค่ะ ที่จริงหากจะมีเหตุร้ายกับพี่ศรีก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเพราะพี่ศรีพูดออกมาเอง เธอพูดนำก่อนแท้ๆ แล้วหล่อนก็เล่าให้เขาฟังโดยละเอียด ไม่เว้นกระทั่งเรื่องของทวิปิยาที่มีต่อเรวัน หล่อนบอกว่าหล่อนจะเก็บเรวันเอาไว้ให้กับสุธาทิพย์ สุธาขมวดคิ้วรำไร เขารู้สึกหวงแหนสุธาทิพย์ เป็นความหวงแหนที่เขาไม่อยากให้หล่อนพรากไปจากอก ยิ่งกว่าลูก ยิ่งกว่าสายเลือด แต่อธิบายไม่ได้ อาจจะเพราะเขามีส่วนฟูมฟักมา ยิ่งประพิมประพายเจ้าหล่อนคล้ายทาริกาเพียงใด ความลุ่มหลงที่เขามีก็ยิ่งท่วมท้น ลูกเรายังเด็กนะทา อีกหน่อยแกก็เป็นสาวแล้วค่ะ เราต้องหมายตาผู้ชายดีๆ ทาไม่อยากให้เป็นพวกอเมริกัน แล้วที่สาเล่า ตัวเขานะดีค่ะ ทาชอบสตีฟนะ หล่อนเรียกชื่อฝรั่งของหลานชายของสุธา แต่ทาไม่ชอบพ่อแม่ของเขา ทั้งไม้ทั้งพี่โสไม่ชอบทาเลย พวกเขารังเกียจทา แล้วจะให้รับสตีฟมาเป็นเขยนะหรือคะ อีกอย่างกำพืชก็ใช่ว่าจะดิบดี ลูกครึ่งอีกด้วย เรวันสิคะหน่วยก้านดูดี เยทิพย์ยังเพ้อว่าหล่อเหมือนพวกดาราวัยรุ่น คุณพี่ไม่เห็นเขาวันนี้ ถ้าเห็นแล้วยังตื่นตะลึง จะแค่ไหนกันเชียว หล่อกว่าคุณพี่แยะละค่ะ หล่อนหยอกเอินกับเขา เสียงหัวเราะต่อกระซิกด้วยกัน และหารู้ไม่ว่า เสียงนั้นเล็ดลอดไปภายนอกจนทวิปิยาหยุดเดิน เมื่อก้าวผ่านห้องแล้วดวงหน้าของหล่อนก็สลดลง หล่อนสงสารแม่ แต่หล่อนไม่อาจจะทำสิ่งใดได้เลย หล่อนหยุดอึดใจหนึ่งจึงก้าวเดินต่อ คิดแต่ว่าแล้วเรื่องนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร จะสิ้นสุดกันบ้างไหม แล้ววันแห่งการสิ้นสุดนั้นจะเป็นแบบไหน ปิยาไม่ค่อยแจ่มใสเลยนะ เรวันตัดพ้อกับหล่อนมีอะไรในใจหรือเปล่า เขามองดวงหน้านั้น ผิวของทวิปิยาสวยมาก ไม่ขาวจัดจนเผือด และไม่ขาวอมชมพู แต่ขาวอมเหลืองนวลๆมีเลือดฝาดในตัว หน้าเรียวสวยที่ครั้งหนึ่งเคยกลม และผมหน้าม้านั้นเหมาะเหม็งกับดวงหน้านั้นเสียเหลือเกิน ดวงตากลมไม่มีเปลือกตาลึกก็จริง แต่ก็เป็นดวงตาที่ชวนให้มอง หล่อนเป็นสาวสวยของเขา ยามแรกสาวนี้หล่อนเปล่งปลั่งจับตา แต่เป็นความสวยแกมเศร้า ขอซื้อได้ไหม ขอซื้ออะไร เสียงห้าวแทรกขึ้นมา เขาจึงนึกได้ว่าไม่มีแต่เขากับทวิปิยาแค่สองคน ยังมีทิสามานั่งขวางอยู่อีกทั้งคน เขามองคนเป็นเพื่อนขวางขวางทำไมจะมองไม่ออกว่าทิสาคิดอย่างไรกับทวิปิยา ผู้ชายมองกันแค่แวบเดียวก็มองออกปรุโปร่ง ก็ขอซื้อหน้าตาเศร้าหมอง ไม่ขาย ไม่ได้ซื้อกับนายนะ ก็ตอบแทนปิย่าไง ปิย่าจะขายให้ผมไหม หล่อนส่ายหน้า ยิ้มจางๆเกลี่ยทั่วริมฝีปาก แก้มใสเห็นเส้นเลือดอิ่ม เขาอยากจะประทับริมฝีปากที่แก้มบางใสนั่นเหลือกำลัง เขาเคยมีประสบการณ์มาบ้าง ชีวิตอิสระหลายปีไกลบ้าน ห่างจากแม่ที่คอยเจ้าแจ้วบัญชาการ ทำให้เรวันต้องดูแลตัวเอง เขาใฝ่หาประสบการณ์แต่ไม่ถึงกับออกนอกลู่นอกทาง และแน่นอนแม้ว่าเจ้าเปียกของแม่ที่จะถูกส่งมารับใช้เขานั้น หาได้เป็นคนคุมเขาได้อยู่ เจ้าเปียกหรือปัญญาเหมือนกับผู้สนองรับคำสั่งของเขาเสียมากกว่า แล้วเรื่องใดเขาสั่งห้าม ปัญญาก็จะหุบปากนิ่ง คุณรังรองจึงไม่เคยรู้ว่าลูกชายคนเดียวรู้โลกแค่ไหน เห็นไหมปิย่าไม่ขาย นายดูแลยังไงปิย่าไม่ผ่องแผ้วเลย ปิย่าเป็นคนแบบนี้เอง ไม่ใช่เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ดีหรือ สิ่งแวดล้อมที่เป็นคนใช่ไหม ดูเหมือนสองหนุ่มจะเข้าใจในเรื่องเดียวกันอย่างรวดเร็ว ทวิปิยาฟังฟังแล้วหล่อนก็ต้องรีบบอก อย่าพูดไปเลยค่ะ ไม่มีสภาพแวดล้อมอะไรที่ทำให้ปิยาเศร้า แต่มันเป็นเอง หน้าตาของปิยาอาจจะอมทุกโศกไปเองก็ได้ ปิยาเราอยู่กันตรงนี้ไม่มีพวกนั้นไม่ต้องกังวลนะ ทิสาปลอบหล่อน แล้วหันไปบอกกับเรวันเสียเอง เราก็ไม่เข้าใจน้าของเราเลย โดยเฉพาะคุณทาริกา วันก่อนทำหน้าเกลียดมาก พูดอะไรไม่เข้าท่าเลย เรื่องไม่มีก็ทำให้มี แล้วยังเด็กนั่นอีกคน เยทิพย์ใช่ไหม ทิสาส่งเสียงแปลงๆ เขาเองก็ไม่ชอบสุธาทิพย์ เอาอย่างนี้ไหม ทิสาวางแผน แล้วทำท่าจริงจัง เราแกล้งซะให้เข็ด แน่ ไม่ดีนะ นั่นน้องปิย่านะ รังแกน้องปิย่าไม่ได้ด้วย ปิย่าเด็กนั้นไม่เคยเห็นปิย่าเป็นพี่นะ ก็ช่างปะไร คนตอบไม่ใส่ใจ ปิย่าเป็นพี่ คุณแม่สอนว่า คนเป็นพี่จะต้องรู้จักให้อภัย น้องยังเด็กและมีคุณน้าคอยให้ท้ายกันอยู่ แต่นั่นไม่ใช่น้องของปิย่า ทิสาโพล่งออกมา คุณน้าของปิย่า หล่อนจู้ปากปรามทิสาเอาไว้เสียก่อน แล้วเอ่ยออกมาด้วยท่าทีที่ฝืนให้ร่าเริง น้ำเสียงสดใส วันเสาร์นี้ปิย่าว่าง เราไปบีชกันไหม คุณเรชอบเล่นกระดานโต้คลื่นไม่ใช่หรือคะ สตีฟก็ชอบด้วยเหมือนกัน แล้วปิย่าชอบเล่นหรือยัง ยังค่ะ ปิย่ายังกลัวๆอยู่ แต่กะว่าจะเล่นวินเซิร์ฟ ตอนนี้แขนชักแข็งแรงขึ้น พอจะเอาออกไปโต้คลื่นไหว เราจะออกไปพร้อมๆกัน เราน่าจะล่องเรือกันสักหน มีเพื่อนที่มีพ่อคุมกิจการเรือ เราเอาเรือของเขาออกไปด้วยกัน จัดปาร์ตี้ในเรือก็ได้ เรวันเสนอความคิดเห็น พวกนักเรียนไทยนี่แหละ ก็น่าจะสนุกนะคะ แต่ออกไปลอยคอกลางทะเล ปิย่ากลัวค่ะ คุณแม่บอกว่าคืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล เรวันมองหล่อนอย่างเอ็นดู แล้วเขาก็ทำเสียงล้อๆใส่หล่อน นี่คุณแม่สอนปิย่าให้เป็นคนไทยจริงๆนะนี่ ดีแล้วที่สาเสริม แม่เราบอกว่าผู้หญิงไทยเป็นคนเรียบร้อย ไม่เปิดสการ์ด พอวันเสาร์ไปบีช วันอาทิตย์ก็ไปวัดด้วยกัน ไปวัดก็วัดไทยไงคะคุณเร ปิย่าไปเกือบทุกอาทิตย์นะคะ เราก็ไป ไปทำไม เรวันถามรวนๆเราเป็นคนไทยนี่ทิสาตอบหน้าตาเฉยแล้วเราก็เคยบอกแม่ไปแล้วว่าหากเราจะมีเมียเราจะทำแบบพ่อก็คือมีเมียคนไทยพูดแล้วทิสาก็ทิ้งตาไปมองทวิปิยา แล้วจึงตวัดตากลับมามองเรวันเหมือนจะท้าทายต่อกันยิ่งทำให้เรวันบอกตัวเองว่า เขาจะไม่ยอมสูญเสียทวิปิยาไปให้กับทิสาเป็นอันขาดเรื่องนี้ยอมกันได้เสียที่ไหนขืนยอมก็เสียฟอร์มหน้าแตกรู้ถึงไหนคงจะต้องหลบลี้หนีหน้าด้วยความอับอายแม้คุยอะไรกันไม่รู้ยังอายุเท่านี้คิดมีเมียแล้วหรือ ไม่คุยด้วยแล้วค่ะ ทาริกาเป็นคนลงแว็กตรงหัวบันไดเป็นพิเศษหล่อนขัดออกแรงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและตอนที่หล่อนลงมือไม่มีคนมาเห็นโอกาสเหมาะมาถึงหล่อนวันที่ทวิปิยาออกไปบีชสุธาไปคุมกิจการของเขาส่วนสุธาทิพย์ก็อยู่ในห้องเล่นตุ๊กตาตัวใหม่ที่สุธาซื้อมาฝากพเยียไปอยู่ร้านกับโสภาพันธ์และเป็นเวลาที่ทรงศรีจะต้องออกจากบ้าน ตอนทรงศรีออกจากห้องทาริกาก็เปิดประตูตามออกมาอย่างเงียบกริบหล่อนเดินไม่เต็มเท้ามาข้างหลังทรงศรีในจังหวะที่ทรงศรีเหยียบลงบนพรมที่เอามาวางปูตรงหัวบันไดทาริกาก็ได้ยินเสียงของทรงศรีบ่นพึมใครเอาพรมมาวางแล้วพรมนั่นเป็นผ้าเมื่อวางลงบนพื้นที่ขัดลื่นกว่าปกติก็ทำให้ไถลไปข้างหน้าได้เท้าของทรงศรีวางเหยียบลงไปเต็มที่พรมนั่นลื่นปลาดไปข้างหน้าทรงศรีหวีดร้องกลิ้งลงบันไดโดยยังมีสติเหลือพอจะเหนี่ยวราวลูกกรงบันไดเอาไว้แต่ขาของเธอฉีกแยกจากกันเจ็บแปลบทาริกาค่อยๆเข้ามาหล่อนประคองตัวเองเอาไว้แล้วทรงศรีก็ร้องให้ทาริกาช่วยพยุงหล่อนขึ้นมาพี่ศรีจะไปสวรรค์ไงคะหล่อนช่วยเหมือนกันแต่ช่วยปลดมือของทรงศรีออกจากการเกาะกุมทาทำไมทาทำแบบนี้เธอถูกผลักอีกแรงทาริกาเดินลงมาช้าๆเสียงกระแทกนั่นรุนแรงแต่ทาริกาสามารถมองได้อย่างปกติแล้วตอนทรงศรีฟุบลงทาริกาก็ก้าวข้ามไปด้วยสีหน้าไร้ใยดีหล่อนขับรถออกจากบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 24 วันนี้ไม่สนุกเลย ทวิปิยาออกปากบอก ร่างของวัยสาวแรกผลิชวนมอง แม้เรวันจะบอกตัวเองว่าเขาได้เห็นดาษดื่นที่บีชแห่งนี้ และจากที่อื่นๆก็เคยได้เห็น เพราะสาวอเมริกัน หรือจะสาวชาติอื่นที่เติบโตในประเทศนี้ ไม่เคยขัดเขินกับการใส่ชุดว่ายน้ำและเดินไปเดินมา อย่างบิกินี่ที่ปิดบนปิดล่าง2ชิ้น ก็ยังเคยได้เห็นบ่อยๆ เมื่อแรกก็ตื่นตาสมกับวัยหนุ่มเริ่มแตกพาน ที่ตื่นเต้นนักหนา เฝ้ามองแล้วมองเล่าจนนึกเซ็งไปเอง แต่ยามนี้ที่ได้เห็นจากทวิปิยา แม้หล่อนจะไม่ได้สวมบิกินี่ แต่เป็นชุดแบบวันพีซคือชิ้นเดียวสีดำขับผิวขาวเหลืองของหล่อนให้นวลผ่องจับตานัก เขาไม่ได้คิดหยาบคายเลยตอนเฝ้ามองทรวดทรงแรกผลิ อกเล็กๆเอวคอด และสะโพกกลมกลึงที่บอกให้รู้แล้วว่าเริ่มวัยสาว ทวิปิยากำลังกังวลใจจนลืมขัดเขินต่อแววตานั้น คนที่รู้สึกไม่ชอบใจแทนก็คือสตีเฟน ทำไมไม่สนุก เรวันถามอ่อนโยนทำราวกับว่ามีกันแค่สองคน แค่หล่อนกับเขา โดยไม่มีสตีเฟนมองตาขวางอยู่อีกทั้งคน เรวันมองออกว่าสตีเฟนคงจะมีใจเช่นเดียวกับเขา เพื่อนก็เพื่อน เรื่องแบบนี้ยอมให้กันได้ที่ไหน ยิ่งมาได้เห็นมาทำความคุ้นเคยมากเข้า เขาก็ยิ่งคิดว่าเขาคงจะไม่แปรใจไปไหนอีกแล้ว แต่เรวันก็พอจะรู้ว่าอุปสรรคข้างหน้ามากมายนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณรังรองผู้มารดา เธอไม่เคยชอบทวิปิยาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เธอชิงชังทวิปิยาเอามากๆ นี่เธอไม่รู้ว่าเมื่อมีเวลาเขาจะขึ้นเครื่องจากฝั่งที่เขาอยู่มาทางฝั่งนี้เป็นประจำ แม่จะรู้แค่ว่าลูกชายคนเดียวเดินทางท่องเที่ยวข้ามรัฐกับเพื่อนร่วมอยู่เดียวกัน เขาจำกัดไม่ให้แม่รับรู้มากไปกว่านี้ เขารู้นิสัยตีโพยตีพายของเธอได้เป็นอย่างดี คุณรังรองชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เสมอๆ แต่เขาไม่อาจจะถอนใจจากทวิปิยาไปได้อีกแล้ว มันเป็นความผูกพันและฝังอกฝังใจ มาได้เห็นเติมเต็มอิ่มเข้าไปในหัวใจก็พอใจเหลือเกินแล้ว ทวิปิยาทิ้งตัวลงนั่งบนผ้าผืนโตที่ปูลงบนหาดทราย ใช้ผ้าผืนเล็กซับน้ำตามตัว แววตามีริ้วรอยกังวล ใจมันกระตุกกระตุก เหนื่อยมั้งปิยา เขาหันไปเปิดฝาถังบรรจุความเย็นที่ใช้สำหรับปิกนิก หยิบเอากระป๋องน้ำอัดลมมาเปิดส่งให้หล่อน เวลาเหนื่อยอย่าเพิ่งรีบดื่มน้ำ สตีเฟนสอดขึ้นมา น้ำเปล่าดีกว่านะปิย่า เมื่อเรวันเอาใจได้ เขาก็ทำได้ สตีเฟนไม่รอช้า การแข่งขันเอาใจทวิปิยาจึงเกิดขึ้น หล่อนไม่ได้ไร้เดียงสาจนรับรู้สิ่งนี้ไม่ได้ หล่อนนึกขำมากกว่าอย่างอื่น และทวิปิยาไม่ใช่คนกระด้าง หล่อนรู้จักจะถนอมน้ำใจของผู้ชายทั้งสองคนเอาไว้ ดังนั้นมือสองข้างของหล่อนจึงไม่ว่างเลย สังหรณ์ใจน่ะ หล่อนบอกต่อ รู้สึกเหมือนจะมีเรื่อง อาจจะมีนะ สตีเฟนบอกขรึมๆ ถ้าเด็กตัวแสบรู้ว่าเรามาบีดกันโดยไม่ชวน คุณทิพย์จะไม่มีวันรู้ เพราะเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เด็กตัวแสบนั่นปากบอน ก็ไม่เห็นจะน่าสังหรณ์อะไรเลย ไม่รู้นะสตีฟ แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวรีบกลับกันดีกว่า วันนี้แดดก็แรงกว่าทุกทีด้วย ผิวร้อนจนแสบไปหมดแล้ว หน้าหล่อนแดงก่ำทั้งที่ทาครีมกันแดดเอาไว้แล้ว ไม่มีใครลงน้ำอีก ช่วยกันขนของกลับมาที่รถ ทวิปิยาสวมเสื้อคลุมเข้าไปตัวหนึ่ง ความยาวเลยพ้นจากกางเกงว่ายน้ำนั้นลงมาเล็กน้อย เห็นขายาวเรียว หล่อนเติบโตขึ้นมากและคลายความป้อมของรูปร่างลงไปอีกด้วย และตอนที่กำลังเตรียมตัวจะกลับกันนั้น ก็มีคนเดินเข้ามาทักทวิปิยา ทั้งสองหนุ่มพากันหันหน้ามาพร้อมๆกันกับหล่อน เพราะเสียงทักนั้นเป็นภาษาไทย ทวิปิยาหันไปยกมือไหว้ ปิยามาตากแดดทำไมกัน เสียงของหญิงสาวใหญ่ผู้นั้นค่อนข้างตกใจ หน้าตาแดงไปหมดแล้ว ผิวจะเสียระวังฝ้านะ ไม่เป็นไรค่ะ หล่อนตอบร่าเริง ปิยาทาครีมแล้ว คุณน้ามากับใครคะ มากับหลานๆ ระวังหน่อยสิปิยา เสียงนั่นเหมือนเอ็ด ผิวสวยๆ หน้าตาเกลี้ยงๆ ไม่อยากให้หมอง ก็บอกแล้วว่าขออีกปีเถิด ปีหน้านะ ทวิปิยาเอาแต่ยิ้ม และเธอผู้นั้นก็ถูกเรียกไปเสียก่อน สองหนุ่มถามเกือบพร้อมกัน ใคร ปีหน้าหรือทำไม หล่อนอมยิ้มตาวาว แล้วขึ้นมานั่งบนรถที่เปิดประทุน สำหรับเมืองนี้วันที่อากาศดีๆ รถทุกคันจะเอาหลังคาออกเพื่อรับอากาศให้สุดๆ บอกมานะปิย่า เขาชวนเข้าประกวดค่ะ ประกวดอะไร ธิดาอะไรไม่รู้ค่ะ จำชื่อไม่ได้ พอประกวดทางนี้แล้วจะต้องกลับไปประกวดนางสาวไทยด้วย บ้า เรวันเอ่ยออกมาซุ้มเสียงจริงจัง ไม่ได้นะปิย่า อย่าบ้า อย่าเข้าไปยุ่งตรงนั้นเชียว เขาว่าจะได้ชื่อเสียง ทวิปิยาแกล้งยั่ว แล้วจะโด่งดังมีเงินทอง มีรถ มีบ้าน จะได้ไม่ต้องฟังเสียงโขกสับไงคะ หล่อนพลั้งปากออกมาแล้วก็รีบหยุด เพราะรู้ว่าอย่างไรเสีย เรวันก็เหมือนคนนอก ไม่ควรจะให้เขาได้เข้ามาร่วมรับรู้ใดๆด้วย สตีเฟนยังพอรู้ แต่เขาคงจะไม่โพลธนาออกไป ทวิปิยามีปม แม้หล่อนจะปฏิเสธแต่หล่อนก็อดขมขื่นไม่ได้ ทาริกาทำประดุจว่าหล่อนเป็นกาที่พลัดหลงเข้ามา แล้วคอยตอกย้ำไม่รู้จักเบื่อว่าหล่อนไม่ใช่วงวานว่านเครือ สิ่งเหล่านี้ทวิปิยาไม่อาจจะบอกกับทรงศรีได้ เพราะกลัวเธอจะไม่สบายใจ หล่อนสู้หวานอมขมกลืน แล้วรู้ว่าทุกวันนี้หล่อนอยู่ในบ้านได้เพราะทรงศรีเพียงคนเดียว สตีเฟนขับรถไปที่ร้านของเขาเพื่อกินอาหารเที่ยงด้วยกัน แล้วรับรู้ข่าวอันชวนตกใจอย่างยิ่ง ทวิปิยาไม่ได้ร้องไห้ แต่กิริยาของหล่อนเหมือนคนที่ถูกช็อกนิ่งไปจนเรวันโดดเข้าไปประคอง เขาไวกว่าสตีเฟนในเรื่องนี้ ปิยาหน้าของหล่อนซีดขาวไร้สีเลือด คุณแม่ เราจะรีบไปโรงพยาบาล คุณแม่ คุณแม่ หล่อนพึมพำซ้ำๆซากๆ ได้แค่นั้นน้ำตาไหลริน สังหรณ์ที่หวาดกลัวมาแต่เช้านี้เอง และใจของหล่อนก็เลยเถิดไปว่าหากทรงศรีมีอันเป็นไป ชีวิตของหล่อนคงจะดับมืดลง ภาพอดีตเก่าก่อนเมื่อวัยเยาว์ย้อนกลับมา ห้องอันคับแคบซอมซ่อ ภาพการทะเลาะเบาะแว้งกันของเตี่ยกับแม่ เสียงเจี๊ยวจ้าวของพี่ๆ เสียงอึกกระทึกไม่เคยเงียบของบรรยากาศกลางตลาดสด ทุกสิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ในสำนึกที่หล่อนได้พยายามลืม เมื่อสภาพแวดล้อมที่ทรงศรีพามาปรุงแต่งเสียใหม่นี้เป็นความงดงามอย่างยิ่งยวด หล่อนพิงตัวเองกับอกของเรวัน แม้จะเป็นภาพที่สตีเฟนไม่ชอบใจแค่ไหน แต่ยามนี้พูดมากได้อย่างไรกัน สตีเฟนก็ห่วงทรงศรี เธอเป็นคนดีมาก แม่เขายังชอบเธอ น้าไม่เป็นอะไรหรอกปิยา เขาว่าคุณแม่หกล้มหรือ ใช่ คุณแม่ไม่ใช่คนซุ่มซ่ามนะคะ อุบัติเหตุน่ะปิยา คุณแม่คงไม่เป็นอะไรมากนะ หล่อนปลอบตัวเองไปด้วยพร้อมๆกัน ทรงศรีรู้สึกตัวแล้ว เธอเจ็บปวดจนเหลือจะรับได้ หมอได้ให้ยาระงับปวดอย่างแรง รวมทั้งยากล่อมประสาทอีกด้วย เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้เพราะทาริกา เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ทาริกาได้กระทำ มันโหดร้ายต่อเธอหาไหนปาน พี่น้องคลานตามกันมาแท้ๆ สายเลือดเดียวกันอีกด้วย ทาริกาทำได้อย่างไรกัน ทาริกาทำได้ลงคอทีเดียว เธอน่าจะรู้ตัวว่าทาริกาไม่ได้หวังดีหรือเห็นเธอเป็นพี่อีกต่อไป ทาริกาโหดเหี้ยมหาไหนปาน เธอเองไม่อยู่ในสายตาของทาริกาอีกกระมังนี่ เธอนอนน้ำตาไหลริน มีคนเข้ามาเยี่ยมเธอ โสภาพันธ์กระหืดกระหอบมาก่อนใคร สีหล่อนจับมือเธอเอาไว้ พี่เยียโทรไปบอก ใจกระเจิงหมดเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน ทา เธอเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบากเหลือเกิน ทาริกานะหรือ ทา พเยียเดินเข้ามาสะกิดโสภาพันธ์ให้ถอยห่างจากเตียง ทำไมสีพูดลำบากแบบนั้น หรือว่า ไม่นะ พี่เยีย อย่า ทรงศรีเองก็เริ่มรู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอ แต่ยังเหลือความมั่นใจว่าคงจะไม่เลวร้ายเพียงนั้น หมอบอกว่าตอนกลิ้งลงมาตามขั้นบันได กระดูกหลังกระแทกลงมา บังเอิญกระดูกของคุณศรีเปราะอยู่แล้ว และหมอนรองสันหลังหรืออะไรนี่ล่ะค่ะ พี่ไม่ค่อยจะรู้ได้ พยาบาลคนไทยมาอธิบายให้ฟัง คุณโสไปฟังเอาเองนะคะ ดวงตาของนางแดงก่ำ พี่สวดมนต์เรียกหาหลวงพ่อมาช่วยนับไม่ถ้วนแล้ว พี่กลัวเหลือเกิน กลัวคุณศรีจะมีอันต้องพิการ โถ ถึงขนาดนั้นแล้วจะมีอะไรติดตามมาอีกล่ะคะ แค่นี้ก็แย่เหลือเกินแล้ว ผัวก็ยังมี โธ่คุณโสคะ ผัวคุณศรีน่ะใช้ได้ที่ไหน โสภาพันธ์อึ้งไป พเยียพูดแล้วจึงนึกได้อุบอิบตามมาแต่ว่า ขอโทษทีเถอะค่ะ พี่ลืมตัวไปหน่อย ผัวคุณศรีก็น้องชายคุณ แล้วที่ยายศรีเรียกแต่ชื่อยายทาล่ะ หมายความว่าไง อย่าว่าทับถมให้เป็นบาปกรรมเลยนะคะ แต่พี่คิดว่าคุณทาจะต้องมีส่วนแน่ๆเลย นี่ยังไม่เห็นเลยนะ ติดต่อยังไม่เจอเลยค่ะ แล้วสุธาล่ะ ติดต่อไปแล้วค่ะ ยังไม่มา งานยุ่งมั้งคะ เมียคนนี้ที่ไหนจะสู้งานได้เล่า เอาแต่งานอ้างตะพึดตะพือ หนูทิพย์อยู่กับใคร พี่เลี้ยงสิคะ รายนั้นอีกคน รู้อะไร ยังนั่งเล่นตุ๊กตาร้องเพลงอยู่นั่นแหละ โสภาพันธ์เลยได้แต่ทอดถอนใจอย่างกลัดกลุ้มเป็นอันมาก ทาริกาเอาความมาบอกเขา ก่อนหน้านั้นหล่อนมานอนกับเขาเป็นการฉลองข่าวดี แล้วพอพเยียติดต่อมาหาเขา ทาริกาทำท่าผิดหวังเป็นอันมาก เสียดายนะคะ น่าจะตาย นั่นสิ เขาคล้อยตามเอาอกเอาใจหล่อนเป็นนักหนา ด้วยติดใจในเพศรสที่หล่อนปลนเปลือ เจ้าเรจการยั่วยวนของทาริกานับวันมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นจนน่าหลงไหล หล่อนคืออาหารจานว่าง แต่เป็นจานเด็ดกว่าอาหารจานหลักเสียอีก เขาติดหล่อนเนิบไม่ใช่แค่รัก แต่เป็นความหลงความใคร่อันรุนแรงอย่างยิ่ง ทำไมไม่ตายซะ อยู่อีกทำไม จะพูดให้ร้ายทาหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลัวหรือทา ฮะทาจะกลัวทำไมคะ หล่อนทำปากยื่นๆที่เขาจูบประทับลงไป เอ็นดูกับกิริยาแง่งอนนิดๆนี้ของหล่อนเป็นนักหนา ถ้ากลัวจะไม่ทำหรอกค่ะ นี่ไม่กลัวถึงได้ทำ แล้วก็ขอสู้ตาย ไหนๆก็เลยเถิดกันมา พี่จะไปที่โรงพยาบาล ไปดูใจกันให้ดีนะคะ พอเวลาทาไปคอยดูทีสิว่าทาตีบทแตกไหม เขาลุกขึ้นแต่งตัวออกไปแล้วทาริกาออกมาส่งเขาแล้วกลับเข้าไปข้างใน สุธาขับรถมาอย่างชื่นมื่น เขาฮัมเพลงคลอตามเพลงวิทยุ ไม่เคยรู้สึกอารมณ์ชื่นเช่นนี้มานานหลายปี เขาวาดภาพให้เลวร้ายอยากให้ทรงศรีมีอันเป็นไปซะให้รู้แล้วรู้รอด อยู่ไปก็เหมือนมารร้ายต่อชีวิตเขา และหากเธอไปซะได้ คนแรกที่เขาจ้องกำจัดให้พ้นทางก็คือนางเด็กเจ๊กจากตลาดคนนั้น เห็นชื่อโรงพยาบาลแล้วก็นึกขุ่นใจ นั่นทำให้เขาเข้ามาเอ่ยประโยคแรกแทนที่จะห่วงเมีย กลับห่วงเงินในกระเป๋าเสียมากกว่า หมดตัวสักคราวนี้ละมั้ง ทำไมส่งมาที่นี่ที่อื่นก็มี สุธา โสภาพันธ์แวดขึ้นมาสุดเสียง หล่อนสุดจะทนฟังได้ เดินรี่เข้ามาหาเขา ปากพูดออกมาได้ยังไงกัน หัดรู้จักคิดบ้างสิ คืนพูดแบบนี้อีกนะ เธอก็เธอนะ จะไม่เห็นว่าเป็นน้องกันอีกแล้ว ไปซะ ไปดูเมียใกล้ๆให้กำลังใจกันบ้าง แล้วนี่แม่ทาริกาล่ะเสด็จไปไหน ยังติดต่อไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ ยังติดต่อไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่จะยุรญาติมาถึง ถ้าอาจจะออกไปนอกเมือง ไปทำไมกันยะ บังเอิญสินะ มีนัดนอกเมืองวันนี้ หล่อนจ้องตาสุธาจนเขาต้องหลบ ข้อหาพยายามฆ่าของคนบ้านเมืองนี้ไม่ธรรมดานะจะบอกให้ สุธาสะดุ้งเหมือนกัน พี่โสพูดเหลวไหลเหมือนกันละนะ